อ่ะ อ้าวสวัสดี ท่านแขกผู้มีเกือบ ท่านผู้ชมคนดูทั้งหลาย คนดูมิเนียม
เอ้ยบ่ขึ้นว่ะ
นี่ แกงปลาป๋องมานี่ แกงปลาป๋องใส่เส้น
ไม่กูมี
วนเวียนหมุนไปกันมาเนาะ เมนูมื้อนี้หมู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหมู่บ้าน ไปย่างสดๆอยู่พุ่นเลยกินสดๆมื้อนี้
ชาหยังเกาะชา
อันนี้เป็นเส้น
ซื้อหยังเกาะ ชามุก
ตัวนี้เป็นเส้นไอ้เขาเรียกว่าเส้น
ชามุกสุชานัน
เส้นเปียกเส้นน้ำบ่แม่นเส้นแห้งเด้ คือเส้นมันมัน มัน แต่ว่าสูตรสมัยเก่าๆเขาใส่เส้นแห้งเนาะแต่ซุมื้อนี้เขาเปลี่ยนเป็นเส้นแล้ว อ่าแล้วก็เป็นผัก หัวหอม
ไว้งูมาก่อน
เอาปล่อยงูกันบ่นี่
เอา
เอาละครับปลาป๋องครับท่านผู้ชมคอนโดมิเนียม โอ้โห น้ำกัวใส่
เกินไรแห้ง
อู้ สีสัน บ่มีขั้นตอนหยังหลายดอกแกงปลาป๋องก็แล้วแต่จะเฮ็ดกินนะครับแต่ว่าเบิ่งเบิ่งไทยเป็นแนวทางซื่อดอกกระตุ้นต่อมอยาก ผมเชื่อว่าปลาป๋องไปหาเฮ็ดกินก็ได้อยู่ดอก เฮ็ดกินซุมื้อก็อาหารพื้นๆล่ะแนมเบิ่งแล้วอะเฮ็ดกินได้ทุกคนแหละ ถ้าบ่ขี้คร้านดอกหวะ
เนาะ
อืม นั่นล่ะ เอ้ โอ้อันนี้เส้นแช่น้ำไว้แล้วอันนี้เส้นเส้นเนี่ยนี่เส้นแห้ง เส้นแข็งเนาะ
อืม
แช่น้ำก่อน
จินม้อย
เส้นม้อย นี่ ว่าไป
เอาใส่ตัวนี้ก่อนเลยนี่
เอาพี่น้อง
ตัวนี้มัน ให้มันเปื่อยไปก่อนนะ
มันเปื่อยก่อนตัวนี้เส้นเส้นแห้งเขามาแช่น้ำให้มันแข็งให้มันให้มันอ่อน นุ่มมันต้องหลายสูตรเนี่ย
บ่ได้อันนี้เลยตัวนี้
ฟาร์มใส่ลงไป
บ่ได้ เฮาบ่ได้จักเลยดิตัวนี้
ปึ๊บเออบ่ได้สับเลย
อืม
เออเรามีเส้นแบบยาวครับพอได้จูบ สูตรเนี่ยมันเถาะ โอ้สีแดงกำเนาะ เอ๊ะ คนไหนจักหน่อย แต่อย่าคนแห้งได้ปลาป๋องสิแตก แต่ว่าปรุงเรียบร้อยแล้วเชฟเพิ่นปรุงไว้แล้ว เออเพิ่นสิปรุงไว้ละแต่ปลาป๋องก็บ่ได้ปรุงหยังมากมายดอก มันมีรสชาติของมันอยู่แล้ว ใส่เกลือจักหน่อยว่าใส่ไปแล้วมันยังบ่นัวปานใดน้ำมันหลายใส่เส้นเข้าไปแล้วมันก็จะอาจมีอิ่มแน่นอน อืม ขาดบ่ได้เห็นชัดก็น่าจะเป็นลูกโดดละลูกโดดก็ลอยอยู่ในนี่ละนี่ โดดดงๆเอ๊ะ เอาใส่ปลาแดกตืมอีกเชฟเพิ่นว่า ขาดบ่ได้อาหารคู่ครัวคู่เรือนเนาะปลาแดก ต้องเข้าแล้วเครื่องครัวซุมื้อนี้ เฮ็ดกินคู่มื้อเอาโลด ใส่หยังนี่
น้ำมันหอย
โอ้น้ำมันหอย
ใส่แมงไปบ่
เอาเข้าไปเลย เพิ่มความหอมเนาะ
เอา
อืมเขาใส่ไปรอบนึงหั่นใส่เพิ่มเข้าไปอีก
อยู่หุ่นละอยู่ในข้างใน
กำลังเดือดกำลังเดือดครับพี่น้องใส่น้ำปลาจักหน่อยว่าท่าน เอาปรุงไปเรื่อยครับ แต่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  พูด มีเพลงฟังพร้อม พูด
นะ
โอเคบัดนี้ใส่เสียนลงไปแล้ว ใส่เน้นเสียนนี่เดี๋ยวเอาไปกิน สดกับแกล้ม เนี่ยเห็นดีๆว่ามันกับเขาแม่นเป็นกับแกล้มไปเบิดอรรถสู่มือจักอีหยังเป็นอีหยังแล้วไปสองถุง พึมมา พอน จัดไป เมนูกับกระแลมเราวันนี้แกงปลาป๋อง อ๋อคนแหน่เล็กน้อยเนาะ
พอเสียบเลยได้ปะ
เพื่อความเจ้มจนอ่ะเสียบ่ เอาละกำลังได้สีได้สัน อ่ะใส่ปลาแดกแน่หน่อยมันบ่ค่อยนัวปานใดครับชิมแล้วหั่น เติมปลาแดกหน่อยเออใช้น้ำปลาแดกหมอแล้ว อ่ะฟึมพักว่านี่ นี่มันจังแมนมันบาน ที่แรกมันก็สิส่งบอลมันไหนชิมก็ เสร็จแล้ว โอเค เนี่ยจังเขา สูตรมันครับใส่โหระพาใส่
โมตพายคือ
ผักชี อีหยังก็เอิ้นนะไอ้เพิ่งแมงลักโอ้ยเขียนดอกมันเนาะ
แมงลัก
เออสับสนไอ้วัตถุดิบแล้วครับ ดอกนี่ โอ้ก็ได้ร้อนไปน้ำเสียงคุณคุณนึกว่าไผยางมา เออพวน อู้สีสันครับพี่น้อง ไม่อยากจะเอ่ย กะอันนี้ก็เป็น ทายเป็นแนวทางเนาะเขาเรียกว่าทายกระตุ้นต่อมอยากว่ามันไทยอวดไทยอ่างนะก็สิว่าโอ้คือวืดเงินก็บ่ได้นี่ดอกออกกันกินทำ ทำบริการแช่ละผู้นั้นซื้อมาผู้นี้ซื้อมามันก็กลายเป็น สลับสับเปลี่ยนกันเฮ็ดกินเนาะ ของผมก็จะเป็นแนวออกแนวอีสานอีสาน เป็นเมนูบ้านๆ ถึงเวลาแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันเฮ็ดกิน อ่ะจังได๋ก็ผู้ใดอยากก็ไปหาเฮ็ดกินนะครับเด้อมันคงบ่เกินใจเฮาดอก ปลากระป๋องแล้วก็แกงเส้น คันอยากเห็นสูตรก็เสิร์ชดูใน YouTube อืมก็จะมีสูตรบอกอยู่ดอกบ่อึดดอก อันนี้ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจังได๋ผมก็ ก็คงสิเบิด ก็คลิปก็ประมาณนี้ละ จังได๋ก็เดี๋ยวสิกินเพื่อแล้วครับขอให้พี่น้องทั้งหลายทั้งแหล่ ครับผมก็ลากันไปด้วยคลิปปลากระป๋องมื้อนี้ละครับ สวัสดีครับผม